แล้วก็ อีกา วะ วาที มี อีกา ทาสีตาสี ตาสี มี ยาดี แม่ชี ดู ทีวี ตามี มี มา หา แม่ ชี ตาสี
อืมผิดแล้วตาสี่ไง
ตา ตาสีใช่ปะ
อืมอืม
ตาสี มี ยา ตาสี มี ยออายายา ดี วาที ไป เจอผี วาทีไปเจอผี
อืม
ตาสี มีทีวี
อืมเก่งมาก ต่อไป
มันจะหลุด มันจะโผล่ออกมา
ไม่โพหรอก อ่ะต่อไป
อะอาอิอี
ชี้ด้วยสิลูก
อะ อาอิอีอืออืออูอู เอเอแอแอ โอ โอ อึ
อ
ออ อันนี้
เออ
เออเออ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอีย
เอียเอีย เอือ เอือ อัว อัว
อืม
ขีด ก้อนเมฆกดหา
อืม
ตะขอ ไม่ อันเนี้ยเขาอ่านแบบรัว
อืมอืม
แต่อันเนี้ยมันอ่านยากมันต้องอ่านอย่างนี้
ไม่ ไม่ต้องอ่านคีย์หรอก อ่ะสระอะไร
ขีด ขีดก้อนเมฆก็เอ้ย ก็ หยดน้ำตะขออ่านว่าสะ สระ อำ
โอ้เก่งมากโอ้อ่านเยอะจังอะ ก็อำเลยอ่านสระอำเลยจบ
อำ
อืม ต่อไป
พัดลมขีดอ่านว่าสระไอไหมไม้ม้วน
อืม
ไม้ทับภาษีขีด อ่านว่า อ่านว่าจะไอไม้มาลัย เลขหกหนึ่งตัว ขีดตะขออ่านว่าจะเอา
อือหือ
หรือรอเรือหัวเข้าหรือรอเรือหัวเข้า หรือรอลิงหัวออกหรือรอลิงหัวออก
อือหือ
เอ้ยหรือรอลิงหัวออก วันอายุ ไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาไม้จตุ
โอ้โหเก่งมาก
มันอันนี้มันมีแถวยาวอันนี้อันนี้
อ่านได้ยังอ่ะ
ไม่รู้
เนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ง่าย
อ่าอ่านก่อนสิอันเนี้ย
งออูงู ปออูปู ลออูรู ชออูชูถออูถูดออูดู หออูหู
หอ
หอ
นอ
นออูหนู
อู อืม
หอนออูหนู ปอดออูดูงออูงูดูงู
อืม
ถออูถู ขออาขาถูขา
อืม
รออูลูปออูปู รูปู
อืม
บออูปูนออานออานาปูนา รออูลูหออูหู รูหู
อืม ถึงไหนละ
ทอเอทอเอเท ขอขวด
เฮ้ย
เนี่ยขอขวดเนี่ย
ซอโซ่
เอา ซอ เอเซ ขออาขา กอเอเกขาเก
อืม
ลิเก
เฮ้ย ขาเก
รู้จักแต่ลิเกอันนี้ขาเก ทีนี้
อืม
กอเอเก ลอเอเลเก เล วอเอเวลออาลาเวลา โทเอเท
อืม
ทหารไม่ใช่
เขาก็ถอทหารไงสระอะไรอ่ะ
อะ
อืม
ทออะทะ
อืม
จริงก็อ่านทออะทะ
เฮ้ยมั่วแล้วเมื่อกี้ไม่ได้อ่านอย่างนี้ อ่ะถูกแล้วทีนี้ต่อ
ทออะทะลอเอเลทะเล
อืม
ไปเที่ยวทะเล
อืม
ทอเอเท ยออายาเทยา
ต่อไป
วอเอเว ทออีที
อุ้ย
วอเอเว ทออีทีเวที ฮอลูกกบยังไง
ฮอยฮอ
ฮอเอฮออา เฮ ฮา
อืม
ตออาตา ขออาขาตา
เฮ้ย สระอะไร
ก็อ่านถูกกัน
แมนทูเอาไหม
อันนี้ถึงข้อไหน ตออาตา ขอเอเข
อืม อ้าว
ตาเข
อืม
อันนี้อ่านยังไงอะ